อยากรู้ไหมต้นเหตุที่แท้จริงมันคืออะไร จุดมุ่งหมายของการไปวัดมันเปลี่ยนไป เรามองว่าเราทำวัดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ให้มีคนมาสักการะเยอะๆอย่างเงี้ยนะ คนก็เลยมุ่งไปเรื่องคนที่มองเห็นโอกาส เขาก็ทำเป็น กระบวนการเขาก็มีวิธีการเหมือนกัน แต่จุดมุ่งหมายของวัดมันเปลี่ยนไปแล้ว เราสร้างวัดเพื่อให้คนมาเที่ยวว่าอย่างนั้น จุดมุ่งหมายเขาเป็นอย่างนั้น ทำยังไงจะมีคนไปเที่ยว มีเงินสะพัด พอเรามามองดูกับ ที่เขาออกมาพูดอะไรนะ อะไรนะ ที่เขามีคำสั่งออกมา คำสั่งเกี่ยวกับเรื่องไม่ให้สวดพระปาติโมกข์เป็นภาษาไทย ไม่ดีเหรอ คนจะได้เข้าใจด้วย ในความเข้าใจนะ มันก็มี หลายๆอย่างเนาะที่มันขัดแย้งกันอยู่เนาะ เราเนี่ยอยู่ข้างนอกคุยกันสองคน นะ ไม่รู้เรื่องกับเขาหรอก นะ เป็นกติกาของเขา ถ้าว่าอะไรจะทำให้วิบัติมากกว่าภาษาเลย เราว่ายศนี่แหละ ยศนี่แหละทำให้พระเสียพระ นะ สิ่งที่ทำให้วิบัติหนักกว่าภาษานะ เราว่ายศนี่แหละ ยศ ทำให้พระเสียพระ นะ ทำให้ เราเข้าใจมุ่งหมายในการบวชผิดไป ทำยังไงเราจะแก้ไขปัญหาได้ล่ะ เราต้องปรับความเห็นกันใหม่อะว่าการบวชคืออะไร จุดมุ่งหมายในการบวชของแต่ละคนมันไม่ได้เหมือนกัน เราต้องปรับความเห็นกันใหม่เลย เรานี่พูดในฐานะที่เราควบคุมอะไรไม่ได้นะ ถ้าเราปรับความเห็นว่าเรามีจุดมุ่งหมายในการบวชว่าเป็นไปเพื่ออะไร มันก็ต้องทำการศึกษาแล้วล่ะว่าอะไรควรอะไรไม่ควร รู้ไหม ทุกวันนี้เรามองเห็นแต่คนที่เขาไม่ได้บวชหรอก แต่เขาก็มีความรู้ที่เอาไปปรับอาบัติพระ มันง่ายนะ เราจะบอกให้ มันไม่ใช่มีแค่โยมที่ปรับอาบัติพระ พระด้วยกันเนี่ย ต่อยกันก็มีนะ <laughs> ปรับอาบัติกันนะ ดีแล้วล่ะโยมอย่าบวชเข้าไปเลยนะ ถ้าบวชเข้าไปเนี่ย รับรอง <laughs> เละ <laughs> เนาะ กลับกลายเป็นว่าความรู้ บางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้ แต่เรากลับ เรากลับให้คะแนนไป นะ ทีนี้คนที่เขามุ่งแสวงหาหนทางในการพ้นทุกข์นะ ถ้าไม่ได้มาสนใจและเสียเวลาเรื่องเหล่านี้ แต่มันจะเป็นต้องเกี่ยวข้องกันนี่แหละ ปัญหามันคือตรงนี้ มันเกี่ยวข้องกันกับศรัทธาที่มันเกี่ยวข้องกับคน นะ ศรัทธาเหมือนกัน เราจะไปแก้ไขอะไรได้ในเมื่อมันเป็นมาอย่างนี้ ถ้าเรามองตามความจริงเนาะ คนที่มีจุดมุ่งหมายในการบวช นะ บางคนเนี่ยบวชแก้บน บางคนไม่มีโอกาสในเรื่องของการศึกษา ครอบครัวยากจน บวชเพื่อเรียน บวชเรียน เรียนจบหางานทำ แต่งงานมีครอบครัว ก็มีอย่างนั้นมาแต่ไหนแต่ไรนะ ที่เราได้รู้จักคุ้นเคย บางคนบวชเพื่ออยากจะมีตำแหน่ง เป็นความภูมิใจของ ตระกูลเขาว่าอย่างนั้น อยากเป็นเจ้าคุณว่าอย่างนั้น ตั้งใจเลยเรียนอยากเป็นเจ้าคุณ ถ้าเราไม่รู้จุดมุ่งหมายในการไปอ่ะ มันก็เหมือนกัน แล้วก็เลยเห็นว่ามันพอๆกันนี่แหละ เพราะเป้าหมายมันไม่ชัดเจน เราควรทำความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับเป้าหมายของเราในแต่ละในแต่ละ บุคคล นะอะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆอย่างเงี้ย เราอยากจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงอะไร เราคิดว่าเราเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นได้ไหมเริ่มจากตัวเองดีไหมอย่างเงี้ยเราสามารถบอกให้ลูกเราเป็นคนดีได้ไหมเนี่ยมันสุดออกไปแล้วนะกลับเข้ามาแม้แต่เราจะบอกให้ลูกเราเนี่ยตั้งอยู่ในความชอบธรรมมันก็มันก็ยากอะ ที่พูดเพราะเป็นห่วงพวกเราไม่ใช่อะไร นะเป็นห่วงที่ มันจะเข้าตัวเองไม่ใช่อะไรหรอก นะเราพูดด้วยความคะนองด้วยอารมณ์ แต่ว่าผลกรรมของมันเนี่ย มันไม่คุ้มกันเลยถ้าเปรียบเทียบนะ ไม่ไม่คุ้มกันเลย